นี่คือแหวนนะครับนี่คือแหวน
คบกันมานานประมาณห้าปีครับ
ยากเลยมาคำถามแรกขอเปลี่ยนคำถามได้ไหมคะ <laughs> น่าจะห้าปีกว่าค่ะ
จริงๆจะบอกว่าตอนนั้นชอบอะไรเหรอไม่รู้เคยฟังหรือเปล่าเราเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เราไม่ได้จีบอะเพราะเราเราจีบทุกคนที่เหลือหมดเลยเรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะจีบยากเราเลยไม่จีบไงรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเขาหยิ่งๆตั้งแต่แรกแล้วซึ่งเราค่อนข้างชอบนะคนหยิ่งอะเขาน่าจะไม่สนใครดีอะเรารู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็ที่ไปประทับใจกันทั้งคู่ด้วยคิดว่าอย่างนั้นนะเป็นเรื่องอ่านหนังสืออะเราคุยกันเรื่องหนังสือซึ่งดูเหมือนไม่น่าจะเป็นหัวข้อคุยกันได้ตอนนั้นรู้สึกว่าเออว่ะเจ๋งดีเขาอ่านหนังสือเหมือนที่เราอ่านเลยคุยโทรศัพท์ครั้งแรกๆได้แบบสองชั่วโมงเลยอะเรื่องหนังสืออะแล้วเขาเป็นคนทำงานเก่งด้วยเราชอบเราชอบคนทำงานเก่ง
เขาเป็นคนมีความสม่ำเสมอวันแรกที่เป็นยังไงวันนั้นก็ยังเป็นอย่างนี้ดียังไงก็ดีอย่างนี้ไม่ดียังไงก็ไม่ดีอย่างนี้ไม่ใช่ก็เป็นคนที่แบบ take care ดูแลอะไรเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะคอยถือของยกกระเป๋าคือเราอ่ะไม่เคยถือตั้งแต่วันแรกยังไงอ่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น take care ดูแลใส่ใจดีค่ะ
จริงๆด้วยเวลาแล้วก็ด้วยวัยของเราเวลาในการคบกันนะครับก็หลายปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วแล้วก็การที่แบบเราอยากจะวางแผนอนาคตเฮ้ยเราอยากจะมีบ้านอยากจะแต่งงานอยากจะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าถึงเวลาแล้วเราก็คอยเช็คเขาบ่อยๆนะก็จะไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเราก็จะคอยเช็คว่าเอ้ยเธอรู้สึกโอเคหรือยังเธอพร้อมจะมีครอบครัวเธอโตพอหรือยังอะไรเงี้ยอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของน่าจะเป็นวัยของเขาแหละเขาพ้นสามสิบแล้วเลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละน่าจะน่าจะโอเคมากๆละ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องน่าตื่นเต้นจะมาบอกแฟนคลับน้องอุ๊กอิ๊กแล้วก็คนที่รู้จักผมทุกคนนะครับก็คือวันนี้ผมจะขอน้องอุ๊กอิ๊กแต่งงานขอน้องอุ๊กอิ๊กแต่งงาน จะบอกว่ามันยากมากเลยสำหรับเราเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยกันตลอดฉะนั้นผมหาเวลาที่จะเซอร์ไพรส์ยากมากผมเคยถามน้องอิ๊กเรื่องการขอแต่งงานคือพูดกันตรงๆนะครับน้องอิ๊กบอกว่าชอบบรรยากาศสวนสนุกเมืองนอกทะเลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเดี๋ยวนี้เราเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เลยถ้าในประเทศล่ะชอบแบบไหนน้องอิ๊กบอกว่าถ้าในประเทศที่เคยเห็นชอบแบบบนเรือยอชต์อะไรแบบเนี้ยผมก็เก็บไว้เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสจะขึ้นเรือยอชต์แต่สุดท้ายนะครับโอกาสบังเอิญคือผมแล้วก็พี่ๆที่ไปเรียน Ultra Influencer เขามีนัดไปปาร์ตี้กันที่พูลวิลล่าแล้วมีทริปที่ต้องขึ้นเรือยอชต์ด้วยผมก็ถือโอกาสเนี้ยปรึกษากับพี่สาวพี่ไอายนะครับทีมงานน้องบอสแล้วก็พี่ๆทีมสีแดงของ Ultra Influencer ทุกคนให้ช่วยกันจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมีของให้ดูผมมีของให้ดู นี่คือแหวนที่ผมจะใช้ขอนะครับแอบมาเดินทางด้วยฉะนั้นผมจะพกกระเป๋าใบนี้ติดตัวตลอดเวลาเพื่อแอบแอบเอาแหวนใส่กระเป๋าแอบเอาผ้ายัดสารพัดอย่างมากเป็นทริปที่ตื่นเต้นมากก็เอาใจช่วยผมด้วยเป็นกำลังใจผมด้วยขอให้แผนไม่แตกก่อนการนะครับ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์ เชิญเลยครับเชิญเลย
คุกเข่าเลยค่ะ คุกเข่าเลยค่ะ
โอ้โหมาแล้ว
ต้องพูดด้วยนะคะ
คือจะบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะเคยเซอร์ไพรส์สั่งดอกไม้อย่างเงี้ยไปให้เขาที่เชียงใหม่ ผม search Google ดอกไม้เชียงใหม่ แล้วเขาเหมือนใช้ Google เดียวกันอ่ะ
กด search แล้วมันก็ขึ้นว่าสั่งดอกไม้ออนไลน์เชียงใหม่
สรุปว่าแกไม่เคยทำเซอร์ไพรส์สำเร็จ
ไม่เคยทำสำเร็จเลย
หนูก็เลยรู้อยู่แล้วว่าเขาสั่งดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยอันนี้หนูไม่รู้เลย
อันนี้ไม่รู้เลยเหรอแพะเลย ว้าว เก่งมาก
ทีมงานคุณภาพจริงๆโอ้คนช่วยเยอะมากน่ารักมาก
พวกเราเก่งที่สุดเลย น่ารักสุดๆเลย
เราก็ต้องแอบโทรหาบอสแอบโทรหาพี่ไอพี่ไอก็โทรมาดอกไม้ไม่ไม่เจอทำยังไงเนี่ยที่เธอถามว่าพี่ไอโทรมา
อ๋อ หนูเห็นพี่ไอโทรหาแล้วหนูก็ถามว่าพี่ไอโทรมาทำไมแล้วเขาก็อ้ำอึ้งอึ้งหนูก็ถามพี่ไอโทรมาทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเห็นไหม เกือบเกือบเป็นไงล่ะ ก็ยังดีที่ยังรอด
ไม่รู้
เบื้องหลังนะคะ การเตรียมงานที่เราเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานบนเรือยอชต์กันนะคะ ซึ่งแม่งานจริงๆแล้วเนี่ย นี่คนนี้เป็นคนคิดเลย น้องหนิง
อ๋อสวัสดีค่ะ
นี่ เพจอะไรคะเพจอะไรคะ
หนิงผู้หญิงรักสนุกค่ะ
อ่าทำไมถึงคิดว่าจะต้องไปขอแต่งงานกันบนเรือยอชต์นะคะ
ตอนแรกอ่ะจริงๆพี่โออ่ะเป็นคนบอกเองว่าอยากพาอุ๊กอิ๊กมาที่เรือยอชต์เพราะว่าเป็นฝันของอุ๊กอิ๊กแล้วพี่โอก็เลยบอกว่าอยากเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเขาตอนแรกอ่ะพี่โอก็เป็นผู้ชายอ่ะผู้ชายผู้ชายเราก็ถามว่าเออเฮียเฮียจะขอเซอร์ไพรส์เขาว่าเฮียเตรียมอะไรมั่งเฮียหันมาต้องเตรียมด้วยเหรอ
เตรียมอะไร
เออแต่ก็แบบเราด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงไงแล้วเราก็เคยช่วยเพื่อนอ่ะขอแฟนแต่งงานหลายคนเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราเป็นใจผู้หญิงในการอ่ะอุ๊กอิ๊กต้องน่าจะแบบอยากถ่ายรูปสวยๆอะไรก็เลยบอกว่าเออพี่เราคงต้องแบบเตรียมของนะเตรียมเวลเจ้าสาวเตรียมดอกไม้แล้วก็แบบมีป้ายนู่นนี่อะไรเงี้ย
ได้ข่าวว่าช่วงแรกคือไม่มีเรือ เราต้องขอสัมภาษณ์หน่อยคนหาเรือคือใครคะเนี่ย
อ๋อครับ
นี่คุณให้ผู้บริหารหาเรือให้เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ ถ้าพี่โออยากได้เราก็ต้องจัดให้
โอ้
พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินหาเรือให้หนึ่งลำครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
พี่เอ็มฝามากพี่เอ็มฝามาก พอได้เรือแล้วทีนี้เราก็จะต้องเตรียมแผนเซอร์ไพรส์
ใช่
ซ่อนแหวนที่ใครคะอยากรู้
ดิฉัน
นั่นไง
การจัดเตรียมค่ะ เราขนเพื่อนๆเนี่ยนะคะมาเป็นทีมงาน
ค่ะ
เริ่มอย่างแรกเลยเราต้องหามุมถ่ายรูปก่อน
อ๋ออ๋อคุณจะไม่เซ็ตก่อนเหรอ
เพราะว่ามันเป็น moment เดียว ต้อง block shot นี่ค่ะ
เออ
มีตัว stand-in
เนี่ย block shot ของพี่โอครับ ไปยืนรับแดดรอดูก่อนว่า
ค่ะ เรามีฝ่ายอุปกรณ์บ้าง
ช่วยร้อยป้าย
กลายไปป้ายนี่เป็นนางเอกมากเลยนะใช้ได้เลย
มัน complete
มันออกมาแล้วมันเด่นมาก
ใช่
ทุกคนเขาก็จะไปบล็อกสถานที่บล็อกอะไรกันรอใช่ไหมอุ๊กอิ๊กก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เออเดี๋ยวจะแกล้งหลอกอุ๊กอิ๊กไปถ่ายหน้าเรือใช่ป่ะพอเดินมาจากห้องน้ำปุ๊บอุ๊กอิ๊กก็กรี๊ดเราก็บอกเฮ้ยเขารู้เหรอวะไม่ใช่ค่ะกรี๊ดเห็นลิงว่ายน้ำมา แล้วอุ๊กอิ๊กก็ไปยืนถ่ายคลิปลิงว่ายน้ำซึ่งตอนนี้พี่อุ๊กอิ๊กกำลังมัวแต่ตื่นเต้นกับลิงนะคะ
หนูไม่เคยเห็นลิงว่ายน้
เพราะลิงมันว่ายน้ำมาหานี่ดูสิน่ารักมากเลย เราก็อืมไอ้พวกที่ตากแดดรอทำไงเนี่ย งงมากแล้วก็เออหนูคะน้องอุ๊กอิ๊กคะเราไปถ่ายรูปกันหน้าเรือกันก่อนนะคะแต่ลิงมันน่ารักนะคะเราก็ถ่ายลิงอย่างเลยค่ะจากนั้นนะคะเราค่อยโผล่ออกไปอานกล้าเขาไปเซอร์ไพรส์
ำ เดี๋ยวนะ
วันงานแล้วล่ะก็กลัวเขาว่าเฮ้ยกลัวเขาสวยไม่สุดว่ะทำไงดีวะเราก็เลยต้องให้เจสซี่เนี่ยคือแต่งชุดให้แบบดูแรงหน่อยอ่าเดี๋ยวเราจะชุดเนี้ยเจสซี่ก็ดูสวยมากเลยบอกเจสซี่โพสท่าแรงๆแล้วจากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วส่งเข้าไปใน inbox แล้วก็บอกว่าน้องอุ๊กอิ๊กสู้หน่อยนะคะปาร์ตี้เนี่ยทุกคนมาเต็มอ่า
อีกทุกคนมาเต็ม เต็ม
เรากลัวไงกลัวเขาเตรียมมาไม่แน่นอ่าเห็นไหมขอบคุณมากนะคะนางแบบ เห็นไหมนี่คือเรื่องชุดจ้า ก็สรุปแล้วนะคะจะบอกว่าสำหรับงานนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยจะบอกว่าที่คุณเห็นภาพแถวๆนี้ที่นั่งกันอยู่เนี่ยเป็นผู้บริหารบริษัทดังๆทั้งนั้นเลยนะคะและทีนี้ทุกคนนะก็ร่วมมือร่วมใจอะค่ะเออไปยอมยืนตากแดดกันอยู่บนเรือเพื่อจะรอเซอร์ไพรส์คู่ครูโอกับน้องอุ๊กอิ๊กนะคะนั่นมันแปลว่าครูโอกับน้องอุ๊กอิ๊กอะเป็นคนที่น่ารักมากพอที่จะทำให้พวกเรารักและพอที่จะทุ่มเทที่จะทำบางอย่างเพื่อเขานะคะก็ขอเป็นตัวแทนอวยพรกันแล้วกันนะคะขอให้ครูโอและน้องอุ๊กอิ๊กเนี่ยรักกันยาวนานและแก๊งเรารับรองว่าจะต้องตามไปเซอร์ไพรส์ที่งานแต่งงานที่เชียงใหม่แน่นอน
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ปกติแล้วอ่ะจะจับได้ทุกๆ ครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเซอร์ไพรส์สำเร็จแล้วไม่มีสะกิดสักนิดสักหน่อยไม่มีเลย
จริงๆหลังจากขอพี่ๆเขาว่าเราขอแฟนแต่งงานบนเรือได้ไหมเขาโอเคกันเราก็ถามในนั้นแหละว่าแล้วขอแต่งงานต้องทำยังไงบ้าง <laughs> เพราะเราไม่รู้เลยเขาก็บอกว่าขอแต่งงานมันต้องมีดอกไม้นะแต่ผู้หญิงยังไงก็ต้องสวยสภาพไหนก็ได้ไม่เอาเขาก็เลยมีการวางแผนว่าเออจะต้องมีการบิวให้มีการแต่งตัวเข้าธีมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งมานะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะอ่านว่า veil ซึ่งเราไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรด้วยซ้ำเราก็ต้องไป search Google ว่า veil คืออะไรมันคือแบบไอ้มงมงกุฎใช่ไหมที่มีผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมันต้องมีอันนี้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เลยอะไรเงี้ยงงไปหมดเลยก็ถามคอยถามพี่เขาในกลุ่มว่าต้องทำยังไงต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วทำยังไงถึงจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยังไงให้แฟนเราอ่ะยังแต่งตัวสวยเพราะมันก็ยากอยู่เหมือนกัน
มันเป็นอาการตกใจมากกว่าค่ะ แล้วก็อาการงง คิดว่าไม่ใช่เราอะไรเงี้ย ไม่ไม่รู้จริง ๆ แล้วก็มันเป็นคำถามที่ถามอยู่ในใจว่าใช่เหรอ ใช่เราเหรอ ใช่เหตุการณ์นี้เหรออะไรเงี้ยค่ะ
น่าจะประมาณสองสัปดาห์ครับระหว่างนั้นนะเราเตรียมน้อยสุดเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ติดกันแทบตลอดเป็นคนที่ใช้แบบโทรศัพท์ด้วยกันอ่ะคือใครจะเปิดดูของใครก็ได้แล้วบางที search อะไรอ่ะเขาจะเห็นอ่ะเราก็เลยพยายามให้คนอื่นช่วยให้บอสช่วย <laughs> ให้พี่สาวช่วยให้พี่ๆในทีมที่จะไปปาร์ตี้กันช่วยเขาก็ช่วยหาทุกอย่างสายสะพายดอกไม้มีดอกไม้เนี่ยที่อันสุดท้ายที่ให้บอสช่วย
เขาเป็นคนบอกเราว่างานนี้ต้องใส่สีฟ้าหรือสีขาว เพราะว่าเป็นปาร์ตี้และอาจจะเป็นแบบพูลวิลล่าอะไรเงี้ยคือเราก็เลยเตรียมชุดสีขาวกับสีฟ้า ซึ่งชุดเนี้ยเราอ่ะเป็นคนสั่งออนไลน์มา แล้วเราก็ใส่ให้เขาดูด้วยในแก๊งที่ไปปาร์ตี้กันนะคะจะเป็นแก๊งของเขาไงไม่ใช่แก๊งเพื่อนเราไงเราก็เลยใส่ให้เขาดูว่าเออชุดนี้มันโอเคไหมมันเหมาะสมงานไหมแบบมีผู้ใหญ่ด้วยถูกกาลเทศะใส่ได้ไหมพี่อายซึ่งเป็นพี่สาวของพี่โอเนี่ยก็พยายามบิวค่ะพยายามบิวว่าต้องจัดเต็มนะทุกคนจัดเต็มงานนี้มากเลยนะต้องสวยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นชุดนี้ค่ะ
ระแวงที่สุดคือเราไปถึงพัทยาแล้วเราอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่ายังไม่มีดอกไม้ต้องให้ใครสักคนซื้อดอกไม้แล้วเราก็เหมือนไม่มีโอกาสโทรหาใครเลยอ่ะต้องใช้ message หาบอสอ่ะบอสไปซื้อดอกไม้ให้พี่หน่อยออกตังค์ไปก่อนนะแล้วพิมพ์ไปบอกด้วยว่าบอสรีบๆอ่านนะพี่จะลบทิ้ง <laughs> คือแบบว่าส่งไปให้บอสแล้วแป๊บนึงนาทีนึงก็ลบทิ้งเลยอ่ะเป็นแบบภารกิจที่ตื่นเต้นมาก
ด้วยความที่เราไม่รู้ไงเราก็เลยไม่คิดแต่ถามว่าถ้ามาย้อนกลับไปคิดว่าเขาระแวงไหมคิดว่าเขาระแวงมากอะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากกว่าที่คิดเยอะเลยตอนแรกอ่ะเราขึ้นเรือไปกับประมาณพี่ๆประมาณสิบกว่าคนเราเข้าใจว่าเราจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมบนเรือแต่ไม่เลยเรากลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมบนเรือทุกคนนะแบบพออีกไปเข้าห้องน้ำทุกคนวิ่ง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 แล้วก็แบบ mark จุดนี้เราไปเตรียมยืนตรงนั้นดอกไม้อยู่ตรงนี้กล้องจะอยู่ตรงนั้นทุกคนตื่นเต้นหมดเลยเราก็เลยคิดว่าอ้าวเรื่องใหญ่แล้วสิอะไรอย่างเงี้ยใจนึงตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบก่อนขึ้นเรือนะพี่อิ๊กต้องรู้แน่เลยเพราะพี่อิ๊กปกติจะรู้ทันทุกเรื่องถูกไหมเราคิดว่าเขาต้องรู้แล้วต้องรู้แล้วเราท่องตลอดแล้วเขาต้องรู้แล้วต้องรู้แล้วแน่เลยแล้วพอเขาเดินมาจริงๆอ่ะเขาเหมือนช็อกไปแล้วก็เหมือนจะร้องไห้อ่ะเราก็แบบเออทำสำเร็จด้วยซึ้งด้วยอะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นไปใหญ่เลย
ไม่ได้ตอบ จะบอกว่าสถานการณ์นั้นคืออะไรรู้ไหมยืนอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ถามว่าแต่งงานไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจากนั้นเขาก็บอกว่าเอามือมาสิ <laughs> แล้วเขาก็ใส่แหวนไม่ได้ตอบไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย อ๋อได้ค่ะอ่ะ เคยคุยกันค่ะเรื่องแบบเรื่องเรื่องแหวนเรื่องเพชรเรื่องอะไรเงี้ยนะเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เราจะมี future board เวลาที่เราอยากได้อะไรอ่ะเราจะปริ้นรูปแล้วก็ไปแปะตรงบอร์ดนั้นตลอดเลยว่าเฮ้ยเราอยากได้ บี เอ็ม เราอยากได้บ้านเราอยากได้ชุดทองเซตนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้โรเล็กเรือนนี้เราก็จะแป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 ะแล้วก็เพชรก็เป็นอย่างนึงที่เราอยากได้แล้วเราก็ชอบแหวนแบบ Emerald Cut อยู่แล้วเราก็แปะไว้ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเราอะต้องเอาแหวนนั้นอะจากเชียงใหม่ไปพัทยาปกติเราเป็นคนที่ไม่เคยจัดกระเป๋าเลยเราก็ต้องแบบแอบเอาแหวนนั้นอะพันเสื้อเน่าๆแล้วก็ใส่กระเป๋าแล้วเราก็ต้องสะพายกระเป๋าไปนั้นตลอดเวลาที่ไปพัทยาเพราะว่าเรากลัวแหวนหายนาทีสุดท้ายเนี่ยก่อนขึ้นรถก็ไปฝากไว้ที่พี่สาวเป็นคนสุดท้าย อยากจะดูแลเขา ดีๆไปตลอดอยากจะเป็นครอบครัวเขามาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยการเป็นแฟนก็มีความสัมพันธ์ประมาณนึงเนาะเราก็ดูแลกันอยู่แต่ว่าการแต่งงานไปเป็นคู่ชีวิตกันอ่ะมันเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยต่อไปถ้าผ่านพิธีนี้แล้วเราก็ถ้าเป็นสามีภรรยามันจะเป็นความสัมพันธ์อีกแบบนึงซึ่งเรารอคอยจะถึงวันนั้นครับ
ก็ ดูแลหนูดีๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะตอบหล่อๆนะครับว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมมาเพื่อมาถ่ายคลิปนะให้เฉยๆจะบอกว่าพี่เป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เป็นเหมือนที่เราเล่ากันว่าพี่เซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จเขาเป็นคนรู้ทันฉะนั้นพี่ก็จะไม่ทำอะไรเลยอืมมันเกิดเหรอไม่ต้องลุ้นนะไม่มีแล้วเขาก็บอกว่าคนเรายังไงก็อยากได้ของขวัญป่ะถึงจะคุณจะเซอร์ไพรส์ไม่เป็นคุณก็ต้องมีของขวัญว่าเราก็แบบเราเป็นคนไม่ชอบทำผิดอ่ะถ้าปีหนึ่งเรามีโอกาสครั้งเดียวอ่ะแล้วพังนี่ไม่หนุกแน่เลยเราก็เลยคิดว่างั้นเราไม่ให้ของขวัญเป็นรายปีแล้วเราให้ของขวัญทุกเดือนเลยทุกวันที่ยี่สิบเจ็ดในทุกเดือนเลยจะได้ไม่ต้องแบบเป็นชิ้นใหญ่อลังการจะได้แบบลองใหม่อ่ะเดือนนี้ให้ดอกไม้เดือนนี้ให้หนังสือก็ลองไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีโอกาสแก้ตัวทุกเดือน
อันนี้ยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยไม่ใช่เหรอคะ
ครับผมอันนี้มันเกิดวันตรุษจีนครับผม ให้อั่งเปาไปแล้วแล้วก็ให้ดอกไม้ครับเรามีโอกาสลองบ่อยๆเราจะไม่เราจะมีโอกาสแก้ตัวบ่อยนะครับผม จริงๆเราจะขึ้นเรือประมาณวันที่เก้ามั้งครับเราก็ไปก่อนเพื่อนๆหนึ่งวันคือไปวันที่แปดในจังหวะนั้นแหละที่เราต้องเตรียมของเองอ่ะซึ่งคือแหวนนี่แหละเราก็พยายามเอาแหวนใส่กระเป๋าสะพายข้างแล้วก็สะพายมันตลอดเวลาแล้วข้างในก็ไม่มีอะไรเลยเขาถามด้วยนะว่ามันมีอะไรทำไมคุณต้องสะพายกระเป๋าอะไรเงี้ยเราบอกเขาว่ารู้สึกมันโล่งๆสะพายให้มันมีอะไรเฉยๆ
คิดว่าน่าสงสัยไหมอันนี้เราสงสัยนะแล้วเราก็ถามแต่ว่าเราไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นเราแค่สงสัยว่าลงไปกินข้าวอ่ะข้างล่างโรงแรมอะไรเงี้ยลงไปเดินทะเลเอากระเป๋าเป้ไปทำไมเว้ยเฮ้ยเอาไปทำไมอะอะไรโทรศัพท์ของอะไรเงี้ยเราก็ใส่กระเป๋ากระเป๋ากางเกงได้ไม่ใช่หรอทำไมต้องเอากระเป๋าเป้ไปแต่พอเขาบอกว่าเออมันมันโล่งมันเหมือนไม่มีอะไรแล้วก็อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้อ่ะแล้วที่สงสัยนะคะบอสรู้มาตลอดเลยใช่ไหมคะ
เกือบตลอดครับ
แหมนี่ออกตัวนิดนึง
ไม่ระแคะระคายเลยอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่าจะต้องมีบอสหรือว่าอะไรอยู่ในแผนแต่ว่าบอสอะอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันกับพี่ๆเขาเพราะบอสเป็นคนดูแลเรื่องงานกราฟิกงานวิดีโอให้พี่เขาเราก็โพสต์ไปเขาก็ตอบมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอบอสรู้แล้วทำไงดีงั้นให้บอสไปด้วยไหมบอสจะได้เป็นผู้ช่วยแล้วถ้าถ่ายวิดีโออ่ะมีบอสก็คงดีทีเนี้ยเราก็พูดไม่ได้ว่าอยากให้บอสไปจังมันพูดไม่ได้เพราะอยู่ดีไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วอยากให้บอสไปจังได้ยังไงเราก็จะพูดยับไปยับมาวนมาจนเขาพูดเองว่าเออเอาไอ้บอสไปด้วยสิจะได้ไปถ่ายงานวิดีโอให้พวกพี่ๆเขาเราก็ว่ารู้แน่เลยว่ารู้แน่เลยว่า
เออ อืม อ่ะ อ่า ไม่รู้ไงแต่รู้ว่าบอสเป็นคนทำงานให้เขาเธอก็เป็นคนบอกเราเองไงว่าตอนนั้นน่าจะปาร์ตี้แบบฉลองจบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะให้ให้ให้บอสไปด้วยก็ได้คือบอสรู้บอสก็รู้คนเดียวนะบอสก็ไม่บอกอ้อนะไม่บอกโน้ตด้วยนะก็เก็บเงียบไว้คนเดียวแล้วทุกคนก็ไม่รู้
วันสุดท้าย บอสพยายามทำท่านี้ให้อ้อดูใช่ไหม
เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาใส่ตอนท้าย
พี่อิ๊กชอบสีอะไรคะหนึ่งสองสาม
แดง
แดง
อ้อทำได้ดีมากลูกอ่ะจบแล้วนะครับหนึ่งสอง
พี่อิ๊กชอบเลขอะไรมากที่สุดคะหนึ่งสองสาม
แปด
เก้า <laughs> จะบอกว่าตัวเองก็ยังคิดอยู่นะเลขอะไรวะ
พี่อิ๊กชอบกินอะไรมากที่สุดคะอ่ะคิดคิดหรือยังคะ
คิดละ
คิดแล้วว่าสวยแล้ว
หนึ่งสองสาม
มาม่า
หมูกระทะ ใครชอบกินมาม่าวะอ้อตอบอะไรเนี่ย
ประเทศที่พี่อิ๊กไปแล้วก็ชอบมากที่สุดค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
มาลดีฟ
มาลดีฟ
ประเทศอะไรที่พี่อิ๊กอยากไปมากที่สุด หนึ่งสองสาม
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
ไม่หรอกเป็นคนชี้นำ
เธอเลือกที่เธอรู้อ่ะ
พี่ตั้มชอบสีอะไรคะ หนึ่งสองสาม
เขียว
น้องเงิน <laughs> เธอชอบสีเขียวตั้งแต่เมื่อไหร่เธอมีอะไรเป็นสีเขียวเหรอ
ก็มีต้นไม้สีเขียว
พี่ตั้มชอบเลขอะไรมากที่สุดคะพร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม
แปด
ห้า
ก็เมื่อกี้ก็แปดไปแล้ว
ตั้มชอบกินอะไรมากที่สุดคะ
อ๋อลำบากแล้ว
หนึ่ง สองสาม
ข้าวซอย
กะเพรา ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ตอนที่ไปเที่ยวพี่ตั้มชอบประเทศอะไรมากที่สุดคะ หนึ่งสองสาม
เกาหลี
อเมริกา เธอไม่ได้ชอบนิวยอร์กเหรอเราคิดว่าเธอชอบเซ็นทรัลปาร์ค
ชอบชอบ ตาจะไหล
ประเทศที่อยากไปมากที่สุดค่ะหนึ่งสองสาม
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เป็นคำตอบที่ไม่แน่ใจเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมปกติแล้วอะเราเป็นคนชี้นำเขาทุกอย่างเลยในเวลาไปเที่ยวว่าเฮ้ยไปประเทศนี้ไหมประเทศนี้ตรงนี้สวยนะอันนั้นสวยนะอันนี้สวยนะอะไรเงี้ย
ไม่หรอกอันนี้มันก้ำกึ่งเพราะว่าประเทศที่อยากไปมากที่สุดคือประเทศที่ไปแล้วคืออเมริกาอยากไปลาสเวกัสพยายามถามน้องว่าเออมันแต่อเมริกามันหลายมันหลายอย่างมันไม่เหมือนกันนะเนาะไปแต่ละเมืองก็ไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า ใช่ใช่ ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะค่ะ
ใกล้ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะครับ
ไกลค่ะ
ใกล้ครับ
ไกล
ครับ <laughs>
ไม่เป็นสถานการณ์โควิดด้วยค่ะแล้วก็
ถ้าไม่มีโควิด
ก็เลื่อนไปก่อนก็ยังค่ะเพราะว่ากว่าต้องลดความอ้วนใช่ไหมกว่าจะต้องเตรียมผิวทำนู่นทำนี่ก็ผู้หญิงอะเนาะ
ถ้าไม่มีโควิดจะแต่งเลย เริ่มแล้ว
ยัง
<laughs> คิดว่าเมื่อไหร่ครับ คิดว่ากุมภา
ไปถึงกุมภาปีหน้า
<laughs>
<laughs> แถวๆนั้นอะค่ะอาจจะเป็นปลายปีอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ประกาศกับแฟนคลับแล้วกันเนาะเก็บไว้ให้ตัวเองดูเองด้วยนะคะคลิปนี้แล้วก็คุยกับแฟนคลับด้วยว่าเฮ้ยพี่จะแต่งงานแล้วนะอะไรเงี้ยขอบคุณนะคะเพราะรู้ว่าทุกคนจะมาร่วมแสดงความยินดีด้วยกราบขอบพระคุณมากๆค่ะก็เดินทางมาจนถึงจุดนี้แล้วเนาะตั้งแต่แบบคบกันแรกๆเริ่มทำช่องจนวนมาแบบคุยกันมาเชื่อว่าทุกคนก็เห็นในความสัมพันธ์ทุกๆคนเดินทางมาพร้อมๆกับเราอะทั้งสุขทั้งเศร้าทั้งเหงาทะเลาะกันดีกันอยู่ในคลิปตลอดตลอดเลยคือย้อนกลับไปดูมันก็เป็นภาพความทรงจำที่ไม่ใช่เฉพาะเราสองคนที่เห็นแต่ว่าทุกคนก็ร่วมเดินทางมากับเราจนถึงวันนี้ด้วยแล้วก็ยังจะร่วมเดินทางกันต่อไปจนถึงกระทั่งที่ว่าเราแต่งงานจริงๆจัดงานแล้วหรือไปจนถึงนู่นอาจจะมีลูกมีหลานนู่นเลยก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ร่วมกันไปใช่ๆเราก็คิดว่าเราก็จะถ่ายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถ้ายังมีคนเราดูเราอยู่เราก็ยังจะถ่ายอย่างเงี้ยไปอยู่ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมานานขนาดนี้ค่ะ
โอ้โหทำจนมีหลานเลยเหรอ ขอบคุณครับ พี่เคยเขียนสเปคผู้หญิงไว้ในกระดาษ ก็จะมีแบบทำงานเก่งชอบอ่านหนังสือเข้ากับผู้ใหญ่ได้ง่าย เรียกว่าครบหมดอะแต่มีบรรทัดหนึ่งที่พี่เขียนไว้ว่ากินง่ายอยู่ง่าย พี่ก็เลยคิดว่าเอออาจจะผิดที่กระดาษพี่ก็เลย <laughs> เขากินง่ายนะข้าวไข่เจียวหมูกระทะกะเพรากินได้ทุกอย่างไม่ต้องราคาหรูหราไม่ต้องราคาแพงเขากินได้ทุกอย่าง
เออใช่ แล้วไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่อคะ
<laughs> ก็กินง่ายไง อะไรที่เขากินได้เขาก็กินได้ แต่ที่เขากินไม่ได้ก็มีเยอะมาก
เออ
มีสับเซตในการกินได้เยอะมาก ไม่ใช่ถามอ้อดูอ้อเป็นคนทำช่องกินนะพี่อิ๊กแล้วก็บอกว่าเลิกทำไปเถอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะจำลองนะคะวันที่อยู่หน้าบ้านนะคะก่อนที่บอสจะเดินทางไปพัทยานะคะจริง
แล้วบอสคุยอะไรกับอ้อ
วันนั้นอยู่หน้าบ้านครับยังไม่ได้เข้าออฟฟิศยังไม่ได้เข้าบ้านคุยกันไปกันมาแล้วก็เลยหันไปถามอ้อว่ารู้เรื่องที่จะไปพัทยารอบนี้ไหมอะไรเงี้ย
ก็รู้ดิก็ไปพัทยาไงเออ
อ๋อ ก็เลยถามอ้อว่าแล้วรู้ไหมว่าจะอย่างนี้
นี่ก็ตอบไปว่าอะไรอะปาร์ตี้หอยเหรอคือแบบไปพัทยาแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ยเปิดเปิดอะก็ในใจก็นึกว่าอ๋อหอยแหละหอยเพราะว่าไปพัทยา
ไปกินอาหารทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เลยไม่รู้
เออใช่ปาร์ตี้หอยอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นก็ตลกเนี่ยนะครับก็เลยไม่เฉลยดีกว่า
แล้วก็ผ่านไปนานละจนกระทั่งตอนที่พี่ตั้มส่งรูปมาในแชทใช่ไหมคะก็ยังไม่รู้นึกว่าถ่ายรูปเล่นกัน
ใครโพสต์รูป <laughs> ที่พี่โอว่าติด
อ่าติดงานเพราะว่าถามถามเรื่องงานไปไม่มีใครตอบเลย
ติดภารกิจอยู่อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> มันรู้ตัวตอนไหน
พี่อายพี่อายใช่ไหม
พี่อายพี่อายโพสต์รูปก็ผ่านโพสต์ไปแล้วแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่อ๋อแต่งงาน <laughs> แล้วก็ทักไปหาพี่บอสว่าอ๋อรู้แหละที่ทำท่าหอยอ่ะก็คือ
เปิดแหวน
แหวนใช่ไหม ตลกตลกมาก แล้วทำไมถึงเลือกดอกไม้ดอกนั้น แบบช่อนั้นอะมี reference หรือว่าอะไร
พี่โออยากได้ดอกกุหลาบสีแดงครับก็เลยหามาให้เวลารับโทรศัพท์ในรถก็คือแบบระแวงมากกว่าพี่อิ๊กได้ยินเพราะว่านั่งข้างหลังพี่อิ๊กพอดี
อ่า
คือนั่งกันอยู่อย่างนั้นอะอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆแล้วก็คุยโทรศัพท์กันแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะอ๋อแล้วเราไม่รู้จริงๆเราคิดว่าเขาคุยกันเรื่องงานตลอดเลยก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่สำเร็จอะ ที่เห็นว่าแบบว่าในคลิปปกติอะเราไม่งงงิงงงงิงงงงิงงงิงเหมือนแบบยูทูบเบอร์ที่แบบเขาเป็นคู่แฟนกันอะจริงๆนอกจอเราก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เหรอ
คือเราไม่แบบมาเอ๊ะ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 
ก็มีบ้างเวลาเขาจะขอซื้อของที่มันราคาสูงมากๆคือถ้าวันหลังเราจะให้อ้อมาทำคลิปพี่อิ๊กมีกี่เสียงกันแน่
อ่ะก็จะมีบ้างแต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็คุยกันอย่างนี้แหละเราเป็นเป็นคู่ที่แบบใช้ชีวิตเหมือนทั้งพี่น้องเพื่อนก็เลยเหมือนเป็นความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้มากกว่าจะไม่ได้ว่างุ้งงิ้งหวานแหววแบบเผื่อบางคนแบบจะชอบสงสัยไงว่าแบบโอ้ไม่เห็นแบบมี moment อย่างนั้นเลยคือนอกจอในจอเราเราก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
ในจอนี่คือที่ดีที่สุดแล้วครับผม นอกจอหนักหนากว่านั้นครับผม
หมายถึงว่าความน่ารัก
ครับผม